หลวงพ่อคงครับหลวงพ่อคงธรรมโชโตวัดบางกะพ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม นับเป็นพระอภิญญาอีกรูปหนึ่งแห่งแผ่นดินรัตนโกสินทร์ ครอบครัวหลวงพ่อคงมีอาชีพปลูกพริกทำสวนผลไม้เช่นเดียวกับชาวชนบททั่วไป สมัยนั้นคือปี 2408 ฐานะของท่านพอมีพอกินไม่เดือดร้อนอะไร เมื่อท่านมีอายุ 12 ขวบ โยมพ่อโยมแม่ก็ให้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในยุคสมัยนั้นวัดคือสำนักแห่งวิชาความรู้ที่กุลบุตรจะต้องเข้าไปถ่ายทอดศึกษาเล่าเรียนวิชาการต่างๆแล้วก็วิชาที่ลูกผู้ชายจำเป็นจะต้องมีติดตัวเช่นเวทมนต์คาถาวิชายาสมุนไพร แล้วก็ได้รับการอบรมสั่งสอนในเรื่องศีลธรรม ความประพฤติดีปฏิบัติชอบเพื่อเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต หลวงพ่อบวชเป็นสามเณรจนอายุได้19ปี ก็สึกออกมาช่วยทำกิจการของครอบครัวระยะหนึ่งจนอายุครบ20บริบูรณ์ก็เข้าพิธีอุปสมบท ที่พัทธสีมาวัดเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนั่นแหละ พระภิกษุสมัยนั้นนิยมเล่าเรียนวิชาอาคมพุทธาเวทอย่างแพร่หลาย พระอาจารย์องค์ไหนที่เลื่องชื่อลือชาว่ามีวิชาอาคมขลังเป็นอัศจรรย์ ก็จะมีผู้ไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์เพื่อขอถ่ายทอดยอดวิชาทั้งหลายมาสู่ตัวเอง พระอภิญญาในยุคนั้นนอกจากจะเป็นพระผู้ทรงฤทธิ์แล้วยังเป็นภิกษุผู้มีปฏิปทาศีลาจารวัตรงดงามเพียบพร้อม ควรแก่การเคารพกราบไหว้ อย่างแท้จริง หลวงพ่อคงท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาจากพระอธิการด้วง เสร็จแล้ว ถึงท่านจะเป็น พระหนุ่มแต่ว่าจิตใจก็น้อมเข้าทางธรรมอย่างสมบูรณ์ความคิดที่จะสึกออกไปเป็นฆราวาสไม่เคยปรากฏ ท่านออกท่องเที่ยวธุดงค์เพียงลำพังรูปเดียวจาริกไปตามป่าเขาอันสงบสงัด เพื่อบำเพ็ญธรรมกระทำความเพียรอย่างมุ่งมั่น แล้วก็แสวงหา พระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมไปเรื่อยๆนะ เช่นหลวงพ่อทิมวัดเหมืองใหม่ซึ่งเวลานั้นหลวงพ่อคงเพิ่งจะบวชใหม่ๆก็ไปขอเรียนวิชาอาคมไสยเวทจากท่าน ว่ากันว่าท่านสามารถเพ่งเทียนจนไส้เทียนขาด หลังจากเรียนสำเร็จแล้วหลวงพ่อทิม ได้ให้ท่านเป็นครูสอนกรรมฐาน พระอาจารย์องค์ต่อมาคือหลวงพ่อคงวัดราชน้ำอ้อมจังหวัดสมุทรสงคราม ได้รับการถ่ายทอดวิชาทำมีดหมอการทำน้ำมนต์ไล่ผีแล้วก็วิชาแพทย์แผนโบราณ ต่อมาก็ขอเรียนวิชาทำลูกอมกระดาษว่าวและวิชากระสุนคดจากหลวงพ่อร้ายวัดเขายี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม วิชาทำกระดาษว่าวก็คือการเขียนเลขยันต์ลงบนกระดาษว่าวหรือว่ากระดาษสาเนี่ย แล้วก็พับเป็นหมอนเล็กๆนำติดตัวไปถือเป็นเครื่องรางของขลัง มีฤทธิ์ทางแคล้วคลาดป้องกันอันตรายแล้วก็บันดาลโชคลาภ พระอาจารย์องค์ต่อมาก็คือหลวงพ่อรุนวัดช้างเผือก ซึ่งประสาทวิชากรรมฐานรุกขมูลและสายสิญจน์ผูกข้อมือให้ จากนั้นก็หลวงพ่อเอี่ยมวัดลัดด่านนะ องค์นี้สามารถแสดงฤทธิ์หายตัวได้ ไปเล่าเรียนวิชาจากท่านจนเจนจบ แล้วก็มีวิชามหาสะกดและการทำตะกรุดไมยราบสะกดทับมาด้วย ต่อไปหลวงพ่อตาดวัดบางวันทอง ถ่ายทอดวิชาระเบิดเทียนเมตตามหานิยมแล้วก็วิชาแพทย์แผนโบราณให้ หลวงพ่อชูวัดดาวโดง อันนี้ได้วิชาสมานแผลมา ถ้าใครโดนดาบฟันจนแผลเวอะหวะให้รีบกระโดดน้ำแผลเหล่านั้นจะประสานติดกัน แล้วหลวงพ่อปานวัดโรงธรรมเชี่ยวชาญในวิชาทำเสื้อยัน ชื่อวิรุณจำบัง หลวงพ่อคงก็ได้ไปเรียนจนสำเร็จ ท่านพระครูอินทโมลีเจ้าคณะแขวงแม่น้ำอ้อมเวลานั้นขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ทรงอาคม หลวงพ่อคงก็ไปศึกษาเล่าเรียนด้วยแล้วก็ได้วิชามหาอุดมา สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดอรุณราชวราราม หลวงพ่อคงเดินทางมาเล่าเรียนวิชาลงกระหม่อมด้วยขมิ้นชันจากท่าน เสร็จแล้วก็หลวงพ่อทองวัดหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี องค์นี้เลื่องชื่อโดยวิชาทำผ้าประเจียด หลวงพ่อคงก็ไปเรียนวิชานี้นำเอาวิชาทำลูกอมไปถ่ายทอดให้หลวงพ่อกบ ด้วย การเล่าเรียนยอดวิชาจากพระอาจารย์มากมายของหลวงพ่อคง เท่ากับรวบรวมเอาวิชาเหล่านี้มาอยู่ในที่เดียวคือตัวของท่าน แสดงว่าท่านมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมเป็นอย่างยิ่งข้อสำคัญท่านจะต้องมีพลังจิตกล้าแข็งในระดับสูงทีเดียว เพราะว่าวิชาต่าง